เปิดกรีดยางใหม่ต้องไล่เก็บไม้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บไม้ออกเรื่อยๆเนาะ จะฟ้าวก็ได้พี่น้องเอ้ย เลื่อนลวดนะคะ เปิดกรีดยางใหม่เนาะเอาบอกเป็นการเป็นงานเลยพี่น้อง เลื่อนลวดเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีนะคะพี่น้องนะคะมาพบกับสาวภูไทอีกแล้วพี่น้อง กับคลิปนะคะ เกี่ยวกับสวนยางพาราเฮานะคะ เทคนิคต่างๆอายเตยกับบ่มีเทคนิคหยังดอกค่ะเนาะก็แชร์ความรู้ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮ็ดคือกันบ่กับยายเตยเนาะ อันดับแรกเฮาเข้ามากรีดยางพารานะคะ ที่ มีเขาเปิดอยู่แล้วเนาะหน้ายางที่เขาเปิดกรีดอยู่แล้วเนาะ ซ้ำจากคลิปเดิมเมื่อวานนี้นะคะ ยายเตยเข้าไปดูแล้วนะคะคลิปมันไม่จบเนาะ อันดับแรกเลยเราคือเลื่อนลวดเนาะพี่น้องเนาะเลื่อนลวดให้มันออกจากต้นยางนะคะ แล้วก็ ตอกท่อพี่น้องจับท่อ แล้วก็เฮาก็กรีดเนาะค่ะพี่น้อง เปลือกยางสิเป็นไส้แน่หน่อยพี่น้องแปลงนี้นะคะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวหาท่อก่อน ยางสวนนี่เปลือกยางสิเป็นไส้เนาะพี่น้องเนาะยายเตยบอกว่าท่านได้จบอันใดแป๊บนึงเด้อค่ะเดี๋ยวหาท่อก่อนเนาะค่ะเนาะ ท่อยังบ่มี คิดแล้ว ยางแปลงนี้นะคะ ต้นยางจะเป็นทรายสักนิดหนึ่งเนาะ พอยางเขา คือ เอาง่ายๆนะคะ เปลือกเขาหนาเนาะอายุเขาการใช้งานเขานะคะอายุเปิดกรีดนะคะ เปิดกรีดได้แล้วพี่น้อง แต่ยังบ่มีการเปิดกรีดมันเลยนะคะบ่เฮ็ดให้ เปลือกยาง ที่เราจะกรีดนี่มัน เป่งขึ้นนะคะเนาะถ้าเราได้เปิดกรีดทุกวันนะคะ ได้กรีดทุกวันเข้ารอบทุกวันยางแปลงนี้รู้สึกว่าจะออกดีนะคะ แต่ตอนนี้คือ ยางเขา ยังไม่ได้บำรุงดีเนาะ ยังไม่ผ่านการกรีดสักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวยายเตยก็จะพาพี่น้องนะคะมา ทำการเปิดกรีดแล้วก็อัปเดต สวนที่ยายเตยกรีดเนี่ยนะคะเนาะ ทุกคลิปนะพี่น้องเนาะ เพื่อนคนไหนที่ไม่เข้าใจเรื่องกรีดยางนะคะกรีดยางพารานะคะ กรีดยังไงนะคะ ปักมีดยังไงก็เม้นมาถามได้เดี๋ยวยายเตยจะอัปเดต เดี๋ยวยายเตยจะอัปเดตให้ เพื่อนๆดูอีกครั้งเนาะ เดี๋ยวเราจะคลายลวดออกก่อนเนาะ เราจะคลายลวดออกก่อน ถ้าเราเอาไว้นานนะคะ ลวดก็จะฝังเข้าเนื้อในต้นยางเนาะ ทุกปีเลยนะคะ ถ้าเราหยุดกรีดปุ๊บ เราต้องคลายลวดนะคะ คลายลวดออกนะคะ ไม่งั้นมันจะฝังในทำให้ โค่นง่ายนะคะ เวลามันมีพายุมาแรงๆนะคะ มันจะพาให้ ลวดเรานี่เข้า ที่มันรัดต้นยางเนี่ย พายุมาแรงมันจะพาต้นยางเราหักได้นะคะ ข้อเสียมันมีตั้งเยอะนะคะ ถ้ามันฝังเข้าไปในปุ๊บเราดึงเหล็กออกไม่ได้ ฝังนานๆดึงเหล็กออกไม่ได้ ข้อเสียก็คือยางเรานะคะ มันจะมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าท่อน้ำเราเอายางไปรัดไว้นะคะ ยางมันก็จะไม่ไหลมา ช่วงล่าง หรือมันออกจากช่วงล่างมันก็จะไม่ไหลขึ้นช่วงบนนะคะ เวลาเรากรีดขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วมันเหลืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะไม่ออกนะคะ จะกลายเป็นยาง ตายนึ่งเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็เราต้องมาเปิดกรีดอีก เราเสียไปกรีดเป็นปีหลายปีเลยนะคะ ช่วงนี้ เราต้องพยายาม คลายลวดไว้นะคะ อย่าให้ลวดมันติดกับต้นยางเนาะ เพื่อนๆก็พยายามเข้าใจนะคะ เห็นเขาเป็นต้นยางพารานะคะ เราต้องรู้จักดูแลมันรักษาด้วยนะคะ ยางพาราดีหนึ่งนะคะ ปลูกไว้นี่ กินได้ไม่รู้กี่สิบปีกี่สิบโคตรนะคะ โคตรของเรากี่โคตรกี่โคตรกี่เง่าของเรานะคะ ตายแล้วตายอีก ยางพาราถ้ากรีดดีๆเราก็ได้กรีดอยู่นั่นน่ะนะคะเนาะ เทคนิคเราก็มีเยอะนะคะ การที่จะ ช่วงนี้เตยจะออกคลิปเกี่ยวกับเปิดกรีดยางพารา แปลงใหม่นะคะ จะไม่ชมความอัปเดตนะคะสวนยางแปลงนี้ให้ดูนะคะ ว่ารายได้ที่ยายเตยจะได้รับ จะดีหรือไม่ดีนะคะ จะมากหรือน้อยนะคะ เพื่อนๆชาวเกษตรทุกคนนะคะ ที่ กำลังทำการเกษตรอยู่ตอนนี้เนาะหรือว่ากำลังจะเริ่มปลูกยางไม่ต้องไปท้อถอยมันนะคะ ช่วงนี้ปุ๋ยก็แพงอะไรก็แพงเนาะ มาเดี๋ยวต้นนี้เตยจะให้ เดี๋ยวต้นนี้จะให้ เพื่อนๆนะคะ ดูเทคนิคการเปิดกรีดทำเมื่อวานนี้เนาะยายเตยก็ขอโทษนะคะ เกี่ยวกับทำคลิปไปบ่นไปนะทุกคลิปเลยยายเตยพอทำคลิปยางพาราแล้วมีการบ่นทุกทีเลยนะคะ ของมันขึ้นค่ะเนาะ แต่ว่าคลิปนี้เตยก็จะ อธิบายเรื่องของยางพารา ยาง 1,600นะคะ ยาง600นะคะ พันธุ์ดั้งเดิมของเรานะคะ พันธุ์ไทยนะคะ ยังไม่ได้ปุ๋ยนะคะถ้าได้ปุ๋ยดีคงดีนะคะ เปลือกถ้ายาง สวนไหนก็ช่างนะคะถ้ามันได้ปุ๋ยดีเปลือกเขาจะไม่เป็นเม็ดทรายนะ แต่นี่ ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆนะจะสังเกตได้เลยนะคะว่า ร่องยางเรานะคะ เขาจะเป็นเม็ดนะคะเปลือกยางจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะคะเป็นเม็ดเหมือนเม็ดทรายนะคะ แล้วเวลามีดเรานะก็ต้องใช้มีดให้หนานะถ้ามีดบางมากรีดนะคะมีดไปหมดนะคะ งอไปหมดเลยนะคะน้ำยางก็จะออกไม่เตยจะไม่ขูดเข้าไปลึกนะคะ จะขูดแค่2 ครั้งนะคะเพื่อที่จะเปิด ร่องมีดให้กว้างนะคะเพราะวันต่อไปแล้วก็ต้องกรีดอีกนะคะจะไม่เอาเข้าไปถึงท่อน้ำยางท่อแรกก่อนนะเช้าแรกนะคะ การเปิดกรีดยางต่อจากมีดเพื่อนนะคะเราต้องขีดเส้นหน้านะคะ อันนี้เส้นหน้านี่เส้นหลังนะคะหรือว่าเพื่อนๆจะเรียกว่าตรงนี้เส้นหลังนี่เส้นหน้าก็ได้นะคะเราต้องขีดกั้นไว้ก่อน เราเผื่อไว้นะคะว่าเราอย่าเอามีด วิ่งเข้าวิ่งออกนะคะหน้ายาง เส้นนี้เราต้องขีดกันไว้นะคะเพื่อที่เราจะปักมีดให้เป็นระเบียบนะคะถ้าไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่ามีดเราจะวิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ ปักไม่ถึงขีดที่เราขีดไว้นะไม่งั้นจะปักตรงนี้มั่ง วันไหนคิดจะปักตรงนี้ก็ปักวันไหนคิดจะปักตรงนี้ก็ปักวันไหนจะคิดปักมันจะไม่เป็นระเบียบนะคะเพราะว่าต้นหนึ่ง นะคะต้นหนึ่งเราจะแบ่ง เป็น3จับนะคะ3หน้านะคะสำหรับมือยายเตื่อยนะคะถ้าต้นใหญ่ ใหญ่มากๆเราจะแบ่งเป็น4นะคะ4จับหน้ายางไม่จำเป็นต้องยาวนะคะ หน้ายางพารานะคะไม่จำเป็นต้องยาว กรีดยาวหรือกรีดสั้นหน้ายางน้ำยางก็ออกเหมือนเดิมนะคะปริมาณน้ำยางออกมาแค่นี้นะคะออกเพิ่มนะสำหรับหน้ายาวนะคะมันเคยออกอยู่ สมมติว่ามันมีข้อมือหนึ่งเนาะถ้าเราเปิดยาวปุ๊บนะปริมาณน้ำยางมันก็ออกมาเพิ่มนิดเดียวนะคะออกมาเพิ่มสัก เหมือนมี5หยดเนี่ยมันออกมาเพิ่มอีกประมาณสัก2หยดนะคะออกไม่เยอะนะคะถ้าเรากรีดหน้าสั้นแล้วก็กรีดให้เข้ารอบทุกวันนะคะยางของเรานะจะได้รับผลเต็มที่เลยนะคะ100%เลยนะว่าออกนะคะแล้วก็ออกดีด้วยนะคะน้ำหนักดีนะคะถ้าเรากรีดเข้ารอบเข้ารอบเข้ารอบนะคะอย่ากรีดวันหนึ่งเว้น 3-4 วันแบบนี้แล้วก็มากรีดอีกทีหนึ่งน้ำยางมันไม่ได้กระตุ้นนะคะท่อน้ำยางมันไม่เปิดมันก็จะไม่ไหลให้เรานะคะถ้ากรีดเข้าไปเยอะนะคะยางกรีดมากๆมากเช้านะคะเหมือนเคยเข้ารอบอยู่2 เช้า แต่เรามากรีด3 เช้าหยุด แต่เรามากรีด3เช้า4เช้าหยุดหรือถึง5เช้าหยุดโดยที่ไม่ได้ให้ต้นยางเขาพักนะคะยางเราจะออกแต่น้ำเลี้ยงนะคะ ทางที่ดีนะคะกรีด2เช้าหยุด2เช้าเว้นนะคะ3เช้าหยุดก็ได้นะคะถ้าหน้าไหนเป็นหน้าฝนชุกตกชุกนะคะเราก็เอา3เช้าเว้นนะคะแต่เหมือนแต่ละภาคมันจะไม่เหมือนกันนะคะภาคใต้เขาจะกรีด3ถึง4เช้าหยุดนะคะก็บางครั้งยางบางเจ้าก็ทำแผ่นบางเจ้าก็ทำยางก้อนถ้วยนะคะ ค่ะนะคะ เจก็จะขอนะคะจบคลิป กับยางต้นนี้นะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเราค่อยว่ากันใหม่นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวยายเตื่อยขอจบคลิปนี้นะคะกับต้นยางต้นนี้เนาะน้อง สำหรับคลิปนี้เตยก็ขอตัวนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกด Subscribe นะคะกดไลค์นะคะกดแชร์ให้ยายเตยแน่นะคะคนละ1ไลค์นะคะที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ FC พี่น้องป้องปายนะคะทั้งอีสานบ้านเฮาหรือแม้แต่เพื่อนๆทั่วโลกเลยนะคะที่เข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะยายเตยก็ มีเวลาก็จะตอบนะคะบางคลิปบางไอ้คอมเมนต์ยายเตยก็ยังบ่ทันได้ตอบก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเนาะ เดี๋ยวยายเตยก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แล้วนะคะเนาะก็เดี๋ยวเอา ยายเตยจะพามาจบกับคลิปกรีดยางพาราคลิปนี้กับต้นนี้นะคะเนาะ อันดับแรกเลยพี่น้องนะคะตบท้ายเลยนะคะเนาะ ขีดเส้นหลังนะคะย้ำนะคะ การเปิดกรีดยางพาราไม่ว่าต้นใหม่หรือต้นเก่านะคะหรือว่ายางเพิ่งเปิดกรีดหรือเปิดกรีดนานมาแล้วนะคะเราเปิดกรีด ใบต่อไปนะคะต่อจากที่กรีดไว้แล้วนะคะ ในยายเตยก็จะเริ่มเปิดกรีดแบบนี้นะคะงัดนะพี่น้องเนาะแท่งนอลงไปนะคะแท่งน้องไปแล้วก็งัดขึ้นมานะคะเนาะเฮาก็เบิ่งนะคะว่าลง น้ำยางเฮานะคะท่อน้ำยางเฮาอยู่ใสนะคะเนาะ แท่งโดยแท่งนอแท่งเดือยมีดนะคะเดือยมีดนะคะยายเตยก็ใส่สรรพนามมาใครถูกนะคะ ลงไปนะคะก็ขูดเนาะพี่น้องเนาะการขูดนี่ก็ต้องมีการงัดน้ำนะพี่น้องเนาะ มาถึงท้ายมันเฮาก็งัด ขึ้นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มันจะอยู่ทรงนี้นะคะแล้วก็เฮา ถอด มีด ถอดล่างรับนางยางออกขีดร่องเนาะพี่น้องเนาะ ร่องไม่ต้องขีดให้ลึกนะคะแล้วก็ไม่ต้องขีดให้ร่องกว้างด้วยนะคะ ถ้าขีดร่องกว้างปีต่อไปถ้าเราขีดไม่หมดนะคะมันจะขยาย เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตอก ตอกท่อบ่ต้องตอกให้ถึงแก่นไม้เนาะค่ะเนาะเขาก็จะเริ่มไหลขนาดท่อแรกนะคะ ท่อน้ำยางชั้นแรกนะคะ ที่ยายเตื่อยกรีดเขาก็จะไหลประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ยายเตื่อยกลับไปแล้วล่ะพี่น้องนะคะ โชคดีทุกคนเด้อค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย